กราบสวัสดีปีใหม่ค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้แม่หมอเบยิปซีคลายใจกับ อาจารย์ baytarot มานำเสนอในหัวข้อปีชงประจำปี 2566 ค่ะ ในสมัยโบราณนะคะท่านผู้ชมปีชงเนี่ยไม่มีหรอกนะคะแต่เราเรียกว่าปีปะทะนะและในปีนี้เนี่ยปีที่เกิดการปะทะกันก็ได้แก่ปีไก่นะคะปีระกา ปีกระต่ายนะคะ แล้วก็ ปี
ปีชวด ปีมะเมีย
ในปีนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านที่ เกิดปีไก่นี้นะคะจะปะทะกันโดยตรงเลยกับท่านที่เกิดปีเถาะนะคะกับปีเถาะนะซึ่งในปี 2566 นี้เป็นปีเถาะนะคะท่านผู้ชมดังนั้นท่านที่เกิดปีไก่เนี่ยจึงชงนะคะหรือมีการปะทะกันเนี่ยกับท่านที่เกิดปีกับปีเถาะเนี่ยนะคะในปีเถาะเนี่ยแบบโดยตรงเลยที่แบบ 100% เลยนะคะส่งผลให้ ตัวท่านที่เกิดปีไก่อาจรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่สบายใจทำสิ่งใดแล้วรู้สึกไม่เต็มที่นะคะเนื่องจากว่าตัวท่านที่เกิดปีไก่เนี่ยเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะทำงานเก่งและเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งชอบที่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะชอบเพิ่มกิมมิคทักษะต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยแล้วก็บางทีก็เป็นผู้ที่ทำสิ่งใดแล้วต้องให้เสร็จนะคะให้จบให้ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมเนี่ยขึ้นมานะคะซึ่ง ปีนี้เป็นปีเถาะและอุปนิสัย ของปีเถาะก็คือเป็นผู้ที่ไม่ชอบการแข่งขันชอบที่จะอยู่ใน comfort zone นะคะอยู่ใน private ของตัวเองใจดีใจกว้างใจสปอร์ตและเป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจบุญสุนทานไม่ชอบการแข่งขันนะคะทำสิ่งใดก็ตามจะดำเนินการไปแบบว่าเรื่อยๆนะคะ อิทธิพลและพลังงานของท่านที่ของปีเถาะค่ะขอประทานโทษของปีเถาะนี่แหละค่ะมาปะทะนะคะเข้ากับ ท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยยังจังเลยทีเดียวจึงมีผลทำให้ท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยนะคะมีรู้สึกมีความแบบไม่เต็มที่ทำสิ่งใดแล้วก็รู้สึกแบบอึดอัดไม่ได้ผลดั่งใจตัวเองนะคะนี่คือผลที่เกิดขึ้นในปี 2566 นะคะที่จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดปีระกานะคะชงแบบ 100% เลยทีเดียวนะคะและสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะเองนะคะในปีเถาะเนี้ยในปีนี้นะคะเป็นปีเถาะนี้นะคะและใน ปีเถาะเขาก็เกิดมาปะทะกันโดยตรงกับเทพไทสุยเอีย องค์เทพไทสุยเอียนี่นะคะท่านผู้ชมเป็นองค์เทพที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลดวงชะตาของมนุษย์บนโลกใบนี้นะคะพูดง่ายๆก็คือเปรียบเหมือนกับเป็น ผู้ใหญ่ นะคะในโลกมนุษย์ก็หรือในโลกของกายภาพนะคะก็คือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะและปีเถาะเป็นเด็กแต่บังเอิญปีนี้เนี่ย ผู้ที่เกิดปีเถาะเหมือนกับมาเดินในระดับเดียวกันกับท่านกับเทพไทสุเอียะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมันก็เกิดความไม่ค่อยน่ารักนะคะจึงส่งผลให้ปีนี้ท่านที่เกิดปีเถาะอาจไม่ค่อยได้รับความรักใคร่ความเมตตาปราณีเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ทำให้ตัวท่านที่เกิดปีเถาะเองอาจมีในด้านของความอึดอัดใจนะคะทำงานแล้วก็อาจจะทำได้ไม่เต็มที่มีความไม่สบายอกไม่สบายใจค่ะนี่ก็คือผลของท่านที่เกิดปีเถาะนะคะที่เกิดจากการที่ ดวงชะตาของท่านไปปะทะกับเทพไทยสุยเอียะนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ จะให้ท่านอาจารย์เบทาโร่อธิบายของท่านที่เกิดปีชวดนะคะแล้วก็ปีมะเมียค่ะว่ามีผลอย่างไรนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ แม่หมอเบยิปซีคลายใจ สำหรับท่านที่เกิดปีชวดนะคะก็จะเป็นปีชงร่วมด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับในด้านของสุขภาพ นะคะสุขภาพพลานามัยเรื่องข้อเรื่องกระดูกนะคะความคิดความวิตกกังวลใจนะคะตัวท่านที่เกิดปีชวดเนี่ยก็จะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะและสำหรับท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะตัวท่านที่เกิดปีมะเมียเองเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดและโดดเด่นนะคะเนื่องจากในปี 2566 นี้เป็นปีชงมีแรงปะทะทำให้ตัวท่านเองนะคะอาจมีในด้านของการโฟกัสที่ไม่ตรงเป้าเสียเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยท่านที่เกิดปีมะเมียจะต้องมีความเที่ยงให้มากๆมีความมุ่งมั่นมีความตั้งจิตตั้งใจให้ดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำสิ่งใดให้โฟกัสไปข้างหน้าเนี่ยอย่างตั้งจิตตั้งใจแบบแท้จริงนะคะท่านที่เกิดปีมะเมียค่ะ นะคะขอบคุณอาจารย์เบยิปซีคลายใจมากค่ะ ค่ะและวิธีการแก้ชงนะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านที่เกิดปี ระกาเนี่ยนะคะในปีนี้เนี่ยนะคะตัวท่านเองนะคะจะต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อนค่ะทำสิ่งใดเนี่ยต้องมีสติเนี่ยให้มากๆเป็นพิเศษเลยค่ะนะคะ และสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะเองในปีนี้นะคะท่านต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยกลับมารักใคร่เมตตาปราณีต่อท่านเนี่ยให้มากๆเลยนะคะท่านอาจจะมีการเดินสายนะคะไปกราบสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะที่เคารพรักนับถือนะคะและทั้งท่านที่เกิดปีไก่และปีเถาะนะคะจะต้องมีในด้านของการปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยให้มากๆเลยนะคะตลอดปี 2566 ค่ะท่านอาจจะไปทำบุญนะคะไปบริจาคโลหิตและตัวท่านเองก็อาจจะไปทำบุญโลงศพนะคะตามมูลนิธิต่างๆนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะตลอดปี 2566 นี้ตัวท่านต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระเนี่ยอยู่เป็นประจำค่ะอยู่ในศีลนะคะถือศีล5ถือศีล8ได้ก็ถือศีล8นะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์baytarotนะคะอธิบายต่อว่าท่านที่เกิดปีชวด ปีมะเมียจะต้องมีการดูแลอย่างไรในขั้นต่อไปค่ะนะคะเชิญอาจารย์baytarotค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เบยิปซีคลายใจมากค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะท่านอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้บอกวิธีการแก้ชงสำหรับท่านที่เกิดปีระกาและปีเถาะไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยว อาจารย์baytarotจะกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่ ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดปีนักษัตรนะคะในปีละกาปีเถาะ ปีชวดปีมะเมียแต่ว่าไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเกิดพศใดเดี๋ยว baytarotเนี่ยแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยชงโดยตรง 100% ค่ะคนที่เกิดตรงกับปีพศ 2476 2488 2500 2512 2524 2536 2548 2560 ต่อมานะคะสำหรับท่านที่ เป็นปีชงร่วมนะคะได้แก่ปีเถาะปีชวดปีมะเมียหรือคนที่เกิดปีพศ 2467 2470 2473 2479 2482 2485 2491 2494 2497 2503 2506 2509 2515 2518 2521 2527 2530 2533 2539 2542 2545 2551 2554 2557 และ 2563 เพื่อนๆคะไม่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเกิดปีชงปีไก่นะคะปีระกา ปีเถาะปีชวดหรือปีมะเมียนะคะ สำหรับท่านที่เกิดปีไก่ปีระกาชง 100% เนี่ย บางท่านนะคะด้วยตัวท่านเองเนี่ยมีบุญบารมีดีมีบุญวาสนาส่งนะคะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดชีวิต การชงการปะทะเนี่ย บางครั้งก็ไม่เกิดขึ้นกับท่านถึง 100% นะคะบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นเพียงแค่ 25% เท่านั้นนะคะ และสำหรับการแก้ชงนะคะในปีนี้เพื่อนๆเนี่ยต้องหมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระให้เยอะๆเลยนะคะอาจจะเป็นบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมบทสวดมนต์พระพุทธจันทร์โตนะคะบทสวดมนต์หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบุญลือนะคะหรืออาจจะเป็นบทสวดมนต์ขององค์เทพต่างๆนะคะท่านผู้ชมและท่านผู้ชมต้องนำตัวเองเนี่ยไป ที่ ศาลเจ้านะคะ ไปสักการะบูชานะคะไปสักการะบูชา องค์เทพเจ้าเทพไทยสวยเอียนะคะเพราะว่าเทพเจ้า องค์เทพไทยสวยเอียเนี่ยเป็นเทพเจ้าที่ คอยปกปักรักษาคุ้มครองดวงชะตาชีวิตนะคะของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะนะดังนั้นเนี่ยจำเป็นมากท่านจะต้องไป กราบสักการะองค์เทพไทยสวยเอียค่ะ และตัวท่านเองนะคะสามารถ ไปทำบุญในด้านต่างๆได้เช่นบริจาคโลหิต ทำบุญโรงศพ ช่วยเหลือคนชรานะคะช่วยเหลือเด็กกำพร้า ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือทุกคนในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้ค่ะ นะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะ คอยเป็น เกราะแก้วทั้ง7ชั้นเลยนะคะท่านผู้ชมคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านผู้ชมเนี่ยให้ปลอดภัย มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความสุขพร้อมกับมีความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะคะท่านอาจารย์เบยิปซีคลายใจ และ ก็ได้ถึงช่วงของท้ายรายการแล้วนะคะท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเองนะคะได้ข้อมูลดีๆจากแม่หมอเบยิปซีคลายใจและจากท่านอาจารย์ baytarot ไปแล้วนะคะ ในปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นค่ะ ท่านอาจารย์ baytarot ต้องการบอกอะไรกับท่านผู้ชมบ้างคะเชิญค่ะ ค่ะขอบคุณแม่หมอเบยิปซีคลายใจมากค่ะ และสำหรับอาจารย์ baytarot ก็ขออวยพรแด่ทุกๆท่านให้ทุกๆท่านมีความสุขมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยคิดสิ่งใดก็สมดังใจปรารถนานะคะโอกาสหน้ากลับมาพบกับ อาจารย์ baytarot และแม่หมอเบยิปซีคลายใจใหม่นะคะ กราบสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ